ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพและควบคุมโรค กองสาธารณสุข อบจ.ภูเก็ต ลงพื้นที่ตรวจสุขภาพนักเรียน โรงเรียนอบจ.บ้านตลาดเหนือ 2502 เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 9 นาฬิกา ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพและควบคุมโรค กองสาธารณสุข อบจ.ภูเก็ต ลงพื้นที่ตรวจสุขภาพให้กับนักเรียน โรงเรียนอบจ.บ้านตลาดเหนือวันครู 2502 อาทิเช่น การตรวจความสะอาดของร่างกาย เสื้อผ้า ความสมบูรณ์ของร่างกาย ผม ศีรษะ ตา หู จมูก คอ ทอนซิล ต่อมไทรอยด์ ต่อมน้ำเหลือง ปอด หัวใจ ตับ ม้าม กระเพาะอาหาร ลำไส้ ประสาท ผิวหนัง กระดูก การพูด ทั้งนี้ยังมีทันตแพทย์โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ตรวจสุขภาพช่องปาก ฟัน และเหงือก พร้อมแนะนำการทำความสะอาดและการแปรงฟันอย่างถูกวิธี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะทันตแพทย์หญิงสลินทิพย์ธีรวิโรจน์นะคะ แผนกทันตกรรมโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตค่ะ ในวันนี้เนี่ยเรามาออกหน่วยตรวจฟันนะคะ ที่โรงเรียนอบจ.ตลาดเหนือนะคะ โดยภายในหน่วยวันนี้ค่ะ เราก็จะมีการตรวจฟันของเด็กนักเรียนนะคะ ทั้งฟันแท้แล้วก็ฟันน้ำนม แล้วก็ดูฟันที่ผุทั้งฟันแท้แล้วก็ฟันน้ำนม พร้อมกับให้คำแนะนำในการที่จะไปรักษาต่อสำหรับคนที่มีโรคเหงือกอักเสบ หรือว่าที่มีโรคฟันผุนะคะ เพื่อทำการรักษาที่เหมาะสมกับตัวเองต่อไปนะคะ ค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะในการดูแลสุขภาพช่องปากก็คือทุกคนจะต้องแปรงฟันให้ถูกวิธีนะคะวันครั้งละ 3 นาที อย่างน้อยวันละ 2 ครั้งเช้าและเย็นนะคะ รวมถึงถ้าสมมติใครสามารถแปรงตอนกลางวันหลังจากทานอาหารเสร็จได้ก็ดีค่ะ และที่สำคัญก็คือต้องใช้ไหมขัดฟันนะคะ อย่างน้อยวันละ 1 ครั้งนะคะ ก่อนนอนนะคะ ก็คือจะช่วยในการรักษาสุขภาพช่องปากให้แข็งแรงมากขึ้นค่ะ ส่วนถ้าน้องๆคนไหนนะคะที่มีลักษณะของฟันผุหรือว่าเหงือกอักเสบหรือว่าหินปูนขึ้นมาในช่องปากนะคะ ก็สามารถมาปรึกษาได้ที่แผนกทันตกรรมโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 8.30 ถึง 16.30 น.ค่ะ ขอบคุณค่ะ